พี่น้องกินข้าว ข้าวเช้า เดี๋ยวจะไปเอาน้ำนะวันเสาร์วันนี้ไปเอาน้ำ วันนี้จะไปเอาน้ำนะคะคุณแม่
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ กินข้าว กินข้าวกันนะคะผักบุ้งเอาอ่ะเนี่ย ผักบุ้งลำเริ่มยังเนี่ย อันยังให้กินก็ไม่กิน
ไอ้ไก่ยังลูกเลย
แต่วันหยุดของเงิน กินข้าวมันได้นะเนี่ย ไม่ให้กินก็กิน น้ำก่อน มีให้กินก็กินนะแม่นะ รู้ไหมคะทำให้กินไม่ได้ทำให้เจ็บ กินแต้วแต้ว กินแต้วแต้ว
เหลือวันที่หนึ่งอะ
สอง กินเข้าไป ไข่อ่ะไข่อ่ะกินกี่คำอะไข่อ่ะกินหรือยังไข่น่ะ ให้กินไข่นะ กินเข้าไป ใครอะเอาช้อนตัก
อืม
นั่นนะตักเข้ามาเยอะ อะไรวะ อะไรวะ ไม่ชอบกินกับข้าวกินกับข้าวมันได้ นึกถึงคนที่เขาไม่มีกินคนอ่ะ เรามีกินเรากินติ๊กติ๊ก ไม่อดมันไม่อยาก พริกกะปิเอาไหมอ่ะ พริกกะปิอันน่ะ
อืม
หืม มาเอา เอาข้าวอีกไหม ข้าวอีกไหมคะ กินไก่อันนี้ให้มันหมด ชิ้นนี้ให้หมดเลย ชิ้นเนี้ย เอาช้อนตักเข้าปาก เออ กินให้หมด มันจะเหลือไว้ มาล้อมมาแล้ม เหลือไว้เป็นขี้ซาก กินให้หมด กินให้หมด ยาก็บ่ขอ มาควักมาเคลียร์
มาน่ะ ไม่ได้มาเอาก็ยาก็ไป
เช้ามันมาจากยาตรงนั้นเนี่ย
เออ มาแก้แก้แก้หังแก้ มันเลยมาเอาไว้ไป
พี่บ้า จ้างพี่บ้า นั่นน่ะ จ้างเขาถึงไหนถึงไหนไม่มาพอ
แม่
เจ้ามันน่ะ
ย่างไปต่อยก็ไหนเนี่ย จากนั้นมา เจอมา เราก็เจอใหญ่เลย
พี่บ้า จ้างพี่บ้า
เดี๋ยวปุ๊บ ตั้งงาไป จ้างไปปากแดงก่อน
ปากแห้งทางไหน ปากแห้ง
ไปทางบ้านเราเนี่ย
มันเราทางบ้านดอนตองพุ้นนะ
แน่
ทางใด
บ้านเราไปได้มาจากสักเอวกะ
ไปทางเนี้ย
จากประแพ
มันมีแยกทางนั้นกะ
ประแพลง เอาสิ มันขายอยู่นี่อะ แล้วมันจะเอาผ่อนเหยนี่อะ แล้วขึ้นอยู่ นั่งมันได้อะ แต่เดี๋ยวว่าทำงานอะ
มันก็ได้สมบัติมันคืนจ้ะ ก่อนคืนเนี่ย
บ้านนี้มันเป็นแห่งหนังคน หนังคนคน อีรถสักคน ไปเอาคนดงอยู่ แล้วกูก็ อยากจะมีลูกก็คนนงก็มาไปบ่าวแจมบอน กับเอจอย เลยไม่ดูคนเดียวหรอก
มันยังบ่ขาย หัวจีมันยังบ่เอา พอเขาขายแล้วมันมาขอซื้อคืน บ่ฮู้กะ บ่ฮู้ว่า
ขาย ปันนี้ ปันนี้เอา 200,000 ไป แล้วก็พนังผ่อนเถอะ ปันนี้ แล้วขึ้นมาอยู่นี่ อย่างได้น่ะ ไอ้จอยกับแม่เนี่ย ก็มันมานอนขึ้น นอนในโรงวนว่ะ
ไว้ให้คนเช่าก็
ฮะ
เอาไว้ให้คนเช่าก็
ตอนแรกไปเป็นเฮือนธรรมดา เป็นเฮือนนี่
เขาเอาไว้ให้คนเช่าอะเนี่ย
มีให้มาเช่า อัน
เอาไว้เป็นโฮมสเตย์เวลาคนมาเที่ยวอะ
เป็นเฮือนหน่อยเฮือนเนี่ย
เช่าคืนละ 1,000 คืนละ 500 อะ วันละ 500 อะ
พอเราเทศก็ไม่ไล่ มันก็มีลูกคนเดียวหรอก มีสองคน อีพัฒนาก็เป็นดูใด ดูใด ตาย แล้วก็คือ
อิ่มแล้วนะเนี่ย
ไปเฮือนกลมนะบ่าว มันบะโกมเดี๋ยวไม่เสียเฮือนหรอก มีแม่เฮือนน่ะเนาะ มาบอก
มันเป็นยังไง ตาย ตายเนาะ ก็ตายอ่ะ ไปเยอะจัง เออ หนังว่องไปทางไหนวะ อิ่ม เอ้ย อิหยังน่ะ เสียงหยังน่ะ มาลุมบุมบั่ม อ้าว พี่น้อง ก็ไวๆ อ่ะ มาแล้วก็ไป